เจ็ดหาบางค่ะ
ค่ะ โอ้ ที่คุณแม่บอกเนาะว่างวดงวดว่าหันเนาะ
บอกเจ้ายุ่นดีซื้อเด้อเจ็ดหาไปหามือซื้อเฮาเทฐานน่ะ
ค่ะ เทฐาน โอ้ย เสียดายคักอีแม่เสียดายคัก
พอได้เครื่องค่าเขาเป็นหนี้เขาอันแตงวดซื้อเฮาซื้ออยู่นี่อันซุ่มลงตะกล้องน่ะซุ่มกล้องปั่นอัน
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อ่าสุดสุดนั้นที่เออ
พระองค์นั่น
ที่ว่าบ่ถูกอันสุดสุดนั้นแม่นบ่
เออสุดเจ้าสิว่าเบิดหมื่นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
เขาเลยเขาเลยเอางวดนี้มาทุ่มใส่งวดนี้
<laughs> บ่ถูกทั้งบนทั้งล่างถูกทั้ง
ทั้งบนทั้งล่าง
ถูกทั้งห้าเจ็ดถูกทั้งแปดห้า
ถึง ทั้งแปดหาทั้งหาเจ็ด
โอ้บัดนี้ฝันต่องวดว่าจังไดแม่
ฝันมามีผู้เฒ่าผู้หนึ่ง
อ๋อแม่เอานั่งนั่งข้างแม่ซี่เฮานี่นั่งข้าง
มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งมาหาข่อย
อืมอืม
ข่อยวางซี่อันอันแม่ยายมาหยังโอ้ยเพิ่นมาอันแม่จะมันทุกข์จะมันยากแม่สิมาอันขอขอส่วนบุญอีกสิมาขออีหยังส่วนบุญก็คือให้ไปอยู่ข่อยว่า
อืม อืมอืม จ้ะ
บ่อันแม่นี่ทุกข์ยากหลายเย็นเอาเด็กน้อยผู้หนึงมาเลี้ยงเพิ่นว่า
อืม อืม ค่ะ อืม
เอามาละจูงมานำงวดนี่เด้เพิ่นจูงมาข่อยเลยว่า
อืมอืม อืม
คือเทิงจูงเทิงศูนย์แท้ศูนย์อยู่หั่นแหล้วเพิ่นว่า
อืมเพิ่นว่า
ศูนย์เออศูนย์เฮ็ดหยังข่อยว่า
อืม
ศูนย์อยู่ศูนย์มื้อนั้น
ศูนย์อยู่อืมเพิ่นว่า
อืม ศูนย์อยู่หันได้เศร้าศูนย์อยู่เพิ่นว่าบ้านนี้เพิ่นเลยเพิ่นแล้วอีน้อยๆมาเฮียงเพิ่น
ค่ะ อืม
เฮียงข้างเพิ่น
ค่ะ
อันข่อยพอตีเป็นเนาะผู้เฒ่าก็เก่าเพิ่นบ่งวดมันบ่ทันออกเด้ตุน
ค่ะ
ข่อยเลยว่าอัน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 เห็นอันอันนั้นมันเป็นเม็ดระยิบระยิบลงมาน่ะ
ค่ะ
งวดก่อนเขาก็เห็นสี่ละแปดห้าห้าแปดนะ
โอ้งวดก่อนเอาเดี๋ยวแม่คะคุณแม่คะบัดนี้ลูกจิขออนุญาตคุณแม่ทวน
มานี่
งวดที่แล้วเฮ็ดจังไดค่อยฝันแบบใดค่อยได้เทิง
ทั้งบนทั้งล่าง
แปดห้าเทิงห้าเจ็ด
เทพระผ่านมันพังลง
อ่าๆๆๆที่ว่าลูกบ่ได้มามื้อนั้นมันพัง
กับหลวงตา อือ อือมันพังมือเจ้าบ่ได้มานี่
ค่ะค่ะ
อันบัดเจ้ามาสุดสองสุข่อยกอขึ้นน่ะ
เออซ่อมซ่อมแล้วอ่ะ
บ้านที่นี่น้ำบนเนี่ยซ้ำนี่ละข่อยย่างไปกุดหลวงตาน่ะ
ค่ะ
หลวงตาอันผู้จิจอยน่ะ
เออๆที่ที่พรซื้ออะไหล่มาไว้เพิ่นอะ
เออพรถืออันเสาเขาพอดีย่างไปเบิ่งเพิ่น
ค่ะ
ตั้งเขาเลยเลี้ยวขึ้นไปจังซี่แม่ใหญ่แม่ใหญ่ผู้มานำน่ะแม่ใหญ่นางน่ะ
ค่ะ
ป้าออกมาแม่ใหญ่เตี้ยเฮามาเมียอย่าเฝ้าเมียข่อยว่า
ค่ะ
ข่อยย่างออกมาซ้ำนี่ซ้ำอันหลวงแม่นี่ล่ะ
ค่ะ
อย่าไปเพิ่นว่าอย่าเฝ้าไปยืนซึกเกินว่าซั่น
โอ้
พอจิตของข่อยนี่ก็เลยถือกันกับเพิ่น
ค่ะค่ะ
เอายืนเฮ็ดหยังข่อยว่า
อืม
เอายืนจักหานาทีเพิ่นว่ายืนจักหานาทีเอาอันอันสิมีหยังให้ข่อยข่อยว่า
ค่ะ
มีอยู่เพิ่นว่าบ้านนี้เลยเห็นหลวงตาหลวงตานามสกุลม่วงศรีนามสกุลเดียวกันนะ
เออ โอ้
เป็นแสงลงมา
อืม
อันนี้ไปซื้อเลขตัวอื่นเด้อ
อา
ซื้อแปดห้านั่นเพิ่นว่าจั่งซี้
หลวงตาน่ะ
อันอันอัน
โอ้แสงแสงแสง
อันอันข่อยยืนนั่นเป็นแสงลงมานั่นข่อยก็เลยเลี้ยวขึ้นเอ้าเป็นตัวเลขลงมาเลยเนาะแปดห้าข่อยก็บอกซุมแม่ใหญ่ปั่นซื้อเด้อเลขแปดห้าหลวงตาก็รอพระอันเฮามันพังน่ะมือพระเจ้าบ่เฮ็ดน้ำข่อยข่อยเฮ็ดกับซุมมอมซุมหลวงตาน่ะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่นกับเป็นรูปอันพระพระลักษณ์พระรามน่ะ
ค่ะค่ะ
เพิ่นเลยว่าโอ้ยจะเป็นศูนย์ศูนย์คักว่าซั่น
โอ้ ปู่เวสสุวรรณหั่นบ่พระลักษณ์พระราม
เออเออข่อยเอิ้นพระลักษณ์พระราม
ปู่เวสสุวรรณ เออเป็นรูป
มาที่นี่อันแม่ใหญ่ปั่นเลยไปลูบขาเพิ่นข่อยเลยว่าอย่าไปลูบเพิ่นให้สุขข่อยแล้ว
อา ค่ะ
หลวงตาเลยขึ้นไปหลวงตาลุดน่ะ
เออ
เพิ่นให้เนาะเจ็ดห้าสาม
อืม
ข่อยเมียฝันยามมื้อแลงเอาสามออกเด้อเพิ่นว่าข่อยก็เลยตัดสามออกก็ซื้อเจ็ดห้า
โอ้ ป๊าดแสดงว่าภูมิอยู่นี่แรงคักเด้ฮอดไปบอกฮอดตัดสามออกพุ่นน่ะแม่แม่นบ่
ตัดตัดสามออกเพิ่นว่า
อืมค่ะ อืม
ตัดสามออกเด้อแม่เพิ่นว่า
ค่ะเออๆ
พ่อใหญ่ก็เลยฝันพ่อใหญ่นี่ก็ได้หลักเจ็ดฮอดหลักเก้า
อืม ค่ะ
อันหลวงตาเพิ่นไปเขียนเอาแล้วเพิ่นสิไปซื้อไปฮอดเพิ่นบ่ซื้อ
อา ค่ะหลวงตาน่ะ
เออเพิ่นบ่พอใจว่าเขาให้ครึ่งค่า
โอ้
เพิ่นเลยบ่ซื้อ
ค่ะอันนั้นเราก็ให้แปดเอ้ยเจ็ดแปดเจ็ด
อือ
ก็เลยบอกหลวงตาเจ้าคือบ่ให้เจ็ดห้าเจ็ดมันก็ถูกแล้วว่าซั่น
อันข่อยฝัน
อา
อันผู้มีเฮียนน่ะเขาก็เลยว่าเอ้าคันสิให้ก็ให้ฝันเด้อก็เลยฝันเห็นแม่ยาย
อืม อืม
อันโอ้ยเพิ่นว่าอั่นกูก็เป็นอยู่ทุกข์อยู่ยากกูไปแล้วก็อยู่ทุกข์อยู่ยากคือเก่าแล้วว่า
ค่ะ
เอาคือสิทุกข์ยากยายข้อยไปทำบุญอยู่ซุเที่ยซุเที่ยข้อยก็บ่ทำบ่มีข้อย
เออคือค้ำวัดค้ำวาอยู่ติ
ทำคือเฮ็ดหันเฮ็ดนี่อยู่
ค่ะ
อันเงินสูก็ให้กูหน่อยโพดเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นว่า
อือให้กูหน่อยโพดกูอยากได้อีกข้อยซื้ออยู่ว่าหันบอกข้อยซื้อเจ็ดเก้าหนึ่ง
อืม ค่ะ
กับกับซื้ออันเจ็ดหกหนึ่งข้อยซื้อว่าหันบ่ออก
อืมค่ะ
เพิ่นว่าสิมาออกงวดนี้คิดว่า
โอ้คุณยายก็เลยมั่นใจ มั่นใจงวดหน้านี่คือว่าฝัน ฝัน งวดต่องวดนี่เราสิ คุณยายฝันจั่งใดก่อค่ะอีกเทื่อหนึ่ง
ฝันฝันว่าเพิ่นมาขอเงินนำ
ค่ะ
อันโอ้ยเพิ่นว่าอยากได้เงินแหน่จักเจ็ดบาทเพิ่นว่าเอาสิเอาไปหยังเงินเจ็ดบาทคือสิซื้อหยังได้
อืม ค่ะ
สมัยกูมันบ่แพงแล้วว่าสมัยแต่กูอยู่มันบ่แพงก็คือเพิ่นว่านั่นล่ะ
อืม โอ้งวดนี้แม่นบ่แม่งวดนี้
ผู้เฒ่าแต่ ผู้เฒ่าเออผู้เฒ่าเก่าจักสิมันก็จักมันสินี่บ่นี่คืองวดว่าหันล่ะฝัน
ค่ะ เออคันห่ามันโชคเนาะแม่เนาะ
อือหาโชคก็อย่าซื้อหลายบาดที่นี่เอ้าเพิ่นว่า
อือ
อันเอาอันมึงอย่าลืมเลขตัวเก่าเด้อมึงกลับเมียบ้านเก่าเด้อเพิ่นว่า
โอ
บ้านข่อยอ้ยู่บ้านท่างามข่อยเลยขึ้นมาอยู่บ้านอันเมก
อือๆๆอันนี้ตรงเป้าแม่ตรงเป้าเพราะว่า อั่นต่างประเทศเขาเจ้าก็ให้ว่าเล่นหางเก่าเบิดเลยว่าซั้นเขาเจ้าว่า
กลับขึ้นมา
อืม
บ้านเก่าเด้อเพิ่นว่าเอ้าสิให้ข่อยกลับเมียเฮ็ดหยังบ้านเก่าข่อยขึ้นมาอยู่พี้แล้ว
อืม
กลับลงมาโลดแล้วว่าข่อยว่าเลขสิออกตัวเก่าตัว
อืม บ่แม่
ตัวเราบ่บ่ซื้อมันบ่ออกข่อยคิดว่า
โอ้ แม่นว่าคิดว่าจั่งซั้นแม่นบ่
อันอันอันกับกับหลวงตาเพิ่นให้หลวงตาเพิ่นมานอนอยู่น่ะ
ค่ะ
เพิ่นบอกให้เน้นนั่นบอกให้เน้นสิบสี่
สิบสี่งวดนี้เนาะ
งวดนี้เพิ่นให้
สิบสี่
สิบสี่เพิ่นว่าเพิ่นไปนอนอยู่อัน
อืม
อันภูมิเพิ่นให้
ค่ะ
เพิ่นบอกข่อยอยู่นี่
ค่ะ
มื้อน่ะยามมื้อแลงมื้อสิเฮาสิเมียนหลวงตาก้องเด้นี่สิบสี่
เออ จ้ะ ค่ะเออ
เพิ่นบอกข่อยว่าเลขผู้อื่นก็อย่าไปเล่นเล่นเลขเจ้าของเพิ่นว่ามันเลขเจ้าของแต่ว่าหลวงตาผู้นี้ให้นั่นบางหันเพิ่นก็บ่คิวเพิ่นให้นะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ว่าหัน เดี๋ยวนี้เพิ่นให้นี่ติเพิ่นให้เพิ่นว่าสองสอง
อืม
สี่หนึ่งสองเพิ่นให้เลขหลวงตาไทย
อืม ค่ะอือๆ
แต่ว่าดวงข่อยบ่ตรงกับเพิ่นจักเที่ยถ้าเบิ่งงวดนี้มันสิตรงบ่ข่อยว่าสิซื้ออยู่
อืม โอ้ แต่ว่าบัดนี้ถ้าตัวคุณแม่สิเสี่ยงโชคงวดสิมานี่ งวดวันที่สามสิบนี่ คุณแม่สิเน้นตัวใดเป็นพิเศษงวด
ข่อยคิดว่าข่อยสิซื้อเลขสิบสี่สี่สิบเอ็ดแล้วก็กับอัน
อ๋อ
ห้าแปด
เออ เข้าปะ
สิซื้อตัวกลับมัน
ตัวกลับมันเนาะ
อืม
บางหันมันออกแปดห้า
บ่หันมันออกแปดห้า
เออเพิ่นว่าให้กลับมาบ้านเก่า
เออ
แม่ก็เลยสิซื้อ อ่าห้าแปด
เออสิซื้อห้า
เจ็ดห้าคันมันเล่นตัวเก่าเด้นี่
อืมเล่นตัวเก่าก็สิเล่นตัวนี้ล่ะคิดว่า
เนาะ ค่ะเล่นตัวนี้เลยเนาะแม่เนาะ
ว่าสิเล่นตัวนี้ล่ะ
ค่ะ ห่วยผู้มาอุปถากอุปถัมภ์วัดคู่มือคู่เวรมันก็สิเป็นจังโศกเด้แม่
ข่อยมาอั่นมื้อนั้นหลวงตารุดกระจมเนาะ
อืม อืม
บ่มีไผมีแต่ข่อยมาหิ้วนำเพิ่น
ค่ะ
<laughs> มื้อใดก็ค่ำมื้อใดก็ค่ำจังเมีย
เออ อืม
เพิ่นเลยว่าแม่ใหญ่เตี้ยนี่ซื้อเอาเลขเจ็ดห้านี่เพิ่นว่า
โอ้อาจารย์
เพิ่น เออ
อา
ซื้อโลดเพิ่นว่า
อา
อัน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 แต่ว่าอันฝันได้นั่นเจ็ดเก้าศูนย์จำสิออกบ่ออกแล้วว่า
อืม อาๆ
เราเว้างวดบ่หันเด้เจ็ดเก้าศูนย์น่ะ
ค่ะ อา
<coughs> เพิ่นก็ศูนย์อีหลีแล้วเพิ่นไปยืนอยู่หันวันศีล
ค่ะ
บ่เคยศูนย์เพิ่นก็ศูนย์
เออ
เพิ่นฮอดอันบอกแม่ออกคูณไปบอกเขาเจ้าวัดบ้านมา <laughs> กับวัดป่าปะทะกัน
คันว่าเฮ็ดบุญน่ะมีแต่อุปสรรค ลูกคือกัน ลูกอยู่ถ้ำหมาจอกก็คือกันเด้แม่ อันหล่อพระ อันซุมฤาษีหั้นเอาพิมพ์มาว่ารอพระบ่ให้ยากเงินยากคำดอก บัดพอหล่อพระแล้วว่าเจ้าของขาดทุนถิ่มมือพระพรคอนลอนแคนแลนไว้ มี เอฟ ซี แฟนช่องนี่ตัวเพิ่นมาประสานงานบ่ว่าสิเป็นเนตรเป็นอ่าเบิดคุอย่างน่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมาซอย ตุ่มซอยโฮมค่อยแล้วเด้แม่ อันฤาษีเอาพระมาหั่นว่าเจ้าของขาดทุนหนีอาลาดถิ่มมือพระไว้คอนลอนแคนแลนอยู่แม่เอ้ยเฮ็ดหยังก็มีแต่อุปสรรคเฮ็ดบุญน่ะมันมันมีแนวขัดแนวขวางตัวแม่
แล้วเขาไปเขาไปสู่ถาสู่หม้องสู่หม้องก็เห็นนี่เขาบ่ทันเห็นแต่วัดเจ้าวานเขาบ่ทันเห็นนี่เขา
บ่เข้าไปเด้อเดี๋ยวพระอาจารย์สิไปปั้นพญานาคให้ลูกอยู่
เขา เขาไปรอบรอบทีบรอบหยังเห็นเบิดวัดสิได้ก็เห็นเบิดบ่ทันได้เห็นแต่วัดธรรมจอกนี่
บ่ บ่ไปแม่ไปไปเพราะว่าพระอาจารย์สิลงไปปั้นพระให้ลูกเอ้ยปั้นพญานาคให้ลูกอยู่
เขาไปอ้อมทีบล่ะแต่ว่าเขาว่ากับหลวงตะกองวัดอันเจ้าวานนี่วัดธรรมจอกนี่เขาบ่ทันเห็นจักเที่ยหลุมหม้องอื่นเขาไปเบิดล่ะ
อืม ก็ดี อืม ไปตัวปู่ไปปู่ย่าเพิ่นภูมิดีดีคือกันแล้วก็อยู่นี่แม่คือกัน
เขาเลยว่าอั่นข้อยบ่ทันได้ไปเห็น
อ่า อืม
เจ้าไปอ้อมทีบแล้วเจ้าบ่เห็นหม้องนี้ล่ะเพิ่นว่าหลวงตะกองบ่ทันเห็นเด้ข้อยไปนำหาเพิ่น
อืม อืม ก็ อืม
เพิ่นบวชที่แรกได้สองปี
อืม
เพิ่นเลยสึก
อืม
ภูมิเพิ่นอั่นบ่ทันได้จับเพิ่นเนาะ
อาๆ
เพิ่นเลยสึกปีหนึ่งสึกก็ไปตัดอ้อยนำหลานตัดอ้อยมาบัดมาลักบวชอีก
เออ อา ว่า
ลักบวชบ่บอกข้อยข้อยไปนำหาพู้น
อืมๆ
ขึ้นฮอดวาริชขึ้นฮอดสิใดข้อยนำหาเพิ่นนำวัดลอกซอกแซกข้อยก็สิเห็นเบิดเดะนี่
อืมแต่ว่าเพิ่นให้เลขแม่นอยู่เด้อคันคันนั่นกับกันกับพรก็คือว่าเพิ่นให้เลขแม่น
อันอีหลาเพิ่นว่ามึงคือบ่ไปนำหาน้องแหน่น้องมึงใกล้สิตายแล้วเดะ
อืม อืม
แม่เห็นแล้วใกล้สิตายแล้วเพิ่นเซาไหมเพิ่นเพิ่นติดเหล้าเพิ่นเซา
อืมอืมเลขตัวเก่าเนาะแม่เนาะค่ะเดี๋ยวเราค่อยอั่นคุยกันอัน
ข้อยสิข้อยว่าข้อยสิเล่นตัวเก่า กับ
ให้บ่
กับเลขอันแม่เว้าบ่นำแม่เว้าแปดเก้าบ่คือแปดเจ็ดที่เพิ่นเว้าอยู่
บ่
อันยาคูอันนั้นแต่ข้อยย่างนำก้นเพิ่นน่ะ
โอ้ บ่
อันตอนเอิ้นอันแม่ขึ้นไปเอาอันแม่ขึ้นไปเอานำอันซุมแม่ออกเขาเจ้าน่ะ
โอ้ บ่เท่าใดก่อนแม่แปด
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดอ๋อ
หลวงตาวัด
โอ้ค่ะ
เพิ่นยืนอยู่นั่น
โอ้โอ้โอ้
ซุมแม่ออกใส่บาตรเฮาแล้วเพิ่นก็แล่นขวางทาง
เอาใส่แปดเจ็ดก็เน้นเน้นถ้าสมมติว่าเน้นนี่แม่มักตัวใดเป็นพิเศษระหว่าง
อ้าวเฮามักตัวใดก็เอาเลย
สี่หนึ่งบ่เว้าถึงถ้าถ้าแม่สมมติว่าตัวแม่เองสินะมีสี่หนึ่งมีห้าแปดจังซี่นะสมมติว่าแม่มักส่วนตัวของแม่จังซี่นะแล้วก็มีให้ว่าซื้อเลขตัวเก่านำ
อือซื้อเลขตัวเก่านำตัวใหม่นำ
เพราะว่าเพิ่นบอกให้กลับไปบ้านเก่า
เออเพราะว่าฝันว่ายายให้กลับไปบ้านเก่าไปบ้านพาน
อืม อืมอืมอืม
เอาข้อยกลับไปหยังกลับไปตั่วเพิ่นว่าเลขมันสิออกล็อกเก่ามึงซื้อว่าหั้นล่ะเพิ่นว่า
อืม
คันเพี้ยนก็ต่ำต่ำเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ก็พอดีหลวงตาก็เลยว่าสิบสี่
โอ้ สิบสี่อ๋อ
อือเพิ่นบ่ได้บอกไผเดะเพิ่นบอกแต่ข้อยว่าสิบสี่
ค่ะอ่าอืม
งวดก่อนนี่ก็เพิ่นพอดีมานี่ก็ตรงกันกับเลขหลวงตารุดเดะ
ค่ะ เพราะว่าของ
เจ็ดเจ็ดห้าน่ะก็ตรงกันกับหลวงตารุดเว้าหั้น
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเลขเล่างวดวังหันงวดวังหันของเราเขาเก้าหกสี่ห้าเจ็ดตรงตรงของเราเด้ แต่ว่าลูกเปลี่ยนฉายาเราซื่อๆเพราะว่าลูกบ่มักเฮ็ดงานซ้ำกันกับผู้ใดพอเวลาเฮาปั้นดังมันบ่แม่ปั้นดังปุ๊บเลขเข้าปั๊บจักเพิ่นมาแต่ไสดอกแต่กี้เจ้าคือบ่มาปั้นบัดว่าเฮาปั้นแล้วเป็นหยังค่อยพากันชิ่งดีชิ่งเด่นกันจังซี่ลูกบ่มักถ้าผู้ใดมาชิ่งดีลูกถอยโลดแม่
อัน อือ แต่กี้ แต่กี้เพิ่นก็บอกถูกดู๋อยู่
อืม
แต่กี้ถูกดีดีข้อยก็เลยเว้าให้เพิ่นเซาเซาบอกเลขคนเด้อข้อยว่ามันอยู่ยากข้อยว่า
อืม ค่ะ ค่ะอืมค่ะ อันนี้ในภายในนี่ตัวนี้เป็นสิเป็นพิเศษบ่ซั่นล่ะอ๋อตัวนี้เป็นพิเศษวงกลมค่ะ อันนี้ก็คือว่าลูกนี่มักเฮ็ดสายข่าวแบบเงียบๆแม่แบบ
อันกลับเอาเพิ่นว่าให้กลับเอาเลขสองตัวสิบสี่กลับไปกลับในหั้น
อืม อ่ากลับเอาเด้อบ่กลับตับแตกเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ลองกลับไว้เบิ่งพิจารณาเบิ่ง
อือเพิ่นบอก เพิ่นบอกเมื่อวานนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นอั่นมาแต่วัดพู้นเดะ
ค่ะอืม
ประเทพระเพิ่นเลยขึ้นมาหาข้อยเลย
ค่ะอืม
เพิ่นบ่แวะเข้าวัดเลยวันค่ำค่ำ
อืมเพื่อ
ข้อยขึ้นเมียข้อยว่าหลวงตาอยู่นี่เด้อข้อยขึ้นเมียหาเด็กน้อยข้อยว่า
อืม อืมหาเป็นโชคเป็นมานเนาะแม่เนาะ
ข้อยเลยขึ้นเมีย
เอ่อกลับเอาเด้อพี่น้องค่ะ กลับเอาค่ะ
ข้อยเลยขึ้นเมียขึ้นเมียเพิ่นเลยบอก
อืมอืม
บอกแล้วเพิ่นก็ลงมา
ค่ะ เอาค่ะเป็นจังบุญงวดที่แล้วที่มาของเทิงห้าเจ็ดแปดห้าเนาะค่ะแม่เนาะค่ะ รับทรัพย์เต็มเต็มๆไส้นี่
จบเลยล่ะ
ได้หลายงวดเลยแม่จุ๊บแล้วนะเอางวดนี้ก็สิได้เก็บได้บัดนี้แม่เนาะงวดที่แล้วไส้นี่
จบ บอกซุมแม่ใหญ่โอ๊ยบ่ซื้อนำเจ้าบ่ซื้อนำเจ้าข้อยบอกซุเจ้าเบิดซุคนอยู่ข้อยว่า
ค่ะ ได้ทั้งล่างทั้งบนเนาะแม่เนาะ
อือเทิงล่างเทิงบน
เอาสาธุค่ะคุณแม่ค่ะงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ ได้โชคได้มานำกันกับคุณแม่เนาะค่ะพอได้เงินมาเฮ็ดมาสร้างเนาะแม่เนาะค่ะตัก
อือห่ามันออกอีก
ค่ะเอาค่ะ ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะ สาธุค่ะแม่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ